คุณมีการลงทุนที่ไหนบ้าง หรือกำลังคิดจะย้ายเงินลงทุนไปที่ไหนหรือเปล่า jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านย้ายประเทศจ้า เอ้ยไม่ใช่ แต่จะพาไปฟังมุมมองการลงทุนของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ การอพยพครั้งใหญ่ของ VI โอ้โห คำถามตัวโตๆก็คือ VI ก็ลงทุนในต่างประเทศอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่าอพยพไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่หรอ แล้วการย้ายครั้งนี้จะย้ายไปไหนอีก จะไม่ลงทุนในไทยแล้วจริงๆใช่หรือไม่ แล้วจะย้ายไปไหนล่ะ จีน เวียดนาม หรืออเมริกา เรื่องราวมันจะค่อนข้างที่จะแซ่บมาก เอาล่ะ อย่าเสียเวลากันเลย ไปฟังเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ สภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่แทบจะไม่ให้ผลตอบแทนติดต่อกันมานับ 10 ปีนั้น ทำให้นักลงทุน VI หลายคนเริ่มย้ายการลงทุนไปยังตลาดหุ้นอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนและแม้แต่ที่เป็น VI พันธุ์แท้ที่เคยประสบความสำเร็จอย่างงดงามและรวยไปแล้วเนี่ยจากตลาดหุ้นไทย ขณะนี้มีเงินลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศมากกว่าตลาดหุ้นไทยไปแล้ว ส่วนตัวผมเองก็มีหุ้นต่างประเทศเกือบ 30% แล้ว และน่าจะเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้ส่งสำคัญส่วนหนึ่งก็คือ มูลค่าของหุ้นเพิ่มขึ้นตามดัชนีหุ้นต่างประเทศ ที่ปรับตัวขึ้นเร็วกว่าตลาดหุ้นไทยมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งการย้ายถิ่นฐานไปสู่สถานที่อุดมสมบูรณ์กว่าของคนหรือมนุษย์นั้น เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นตั้งแต่มีสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ขึ้นในโลก จากประวัติศาสตร์ของคนอย่างพวกเราที่ถูกเรียกว่าโฮโมเซเปียนหรือมนุษย์ผู้ชาญฉลาดนั้น พวกเรากำเนิดขึ้นในแอฟริกา และน่าจะอยู่ที่นั่นมาหลายแสนปี แต่แล้วในช่วงเวลาน่าจะประมาณ 100,000 ถึง 670,000 ปีประมาณนี้ พวกเราก็เริ่มอพยพครั้งใหญ่ออกจากแอฟริกาแล้วก็กระจายไปทั่วโลก โดยทวีปสุดท้ายที่ไปถึงน่าจะเป็นอเมริกาเหนือ เมื่อประมาณอย่างน้อย 20,000 ปีที่แล้ว เพราะนั่นเป็นสถานที่ที่ไปยากที่สุด การที่โฮโมเซเปียนย้ายถิ่นฐานออกจากแอฟริกานั้น สาเหตุสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่อาจจะทำให้เกิดความแห้งแล้ง อาหารที่มีอยู่ไม่พอเลี้ยงคนที่อาจจะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อานิสงส์จากการที่โฮโมเซเปียนมีความรู้และความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มสามารถเอาชนะสัตว์อื่นๆในการแย่งชิงทรัพยากร โดยเฉพาะอาหารที่มักจะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศในช่วงเวลานับหมื่นปี นักลงทุนแบบ VI ของไทยนั้นได้กำเนิดขึ้นประมาณปี 2540 หลังวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ก่อให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่เลวร้ายกับการลงทุนของนักลงทุนในยุคก่อนหน้านั้นอย่างรุนแรง จนทำให้นักเล่นหุ้นแทบจะสูญพันธุ์ แต่สำหรับ Value Investor หรือ VI ที่ยึดถือหลักการว่าซื้อหุ้นก็เหมือนกับการลงทุนในธุรกิจ ช่วงเวลานั้นกลับกลายเป็นโอกาสที่จะได้ซื้อหุ้น หรือซื้อธุรกิจในราคาที่ถูกมาก และต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ซึ่งจะทำให้สามารถทำกำไรหรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงในอนาคต คนที่เรียกว่าเป็น VI นั้นถ้าจะพูดกันแบบโม้ก็คงคล้ายกับที่เราตั้งชื่อมนุษย์ปัจจุบันว่า Homo sapiens ซึ่งหมายถึงคนที่ชาญฉลาด ในขณะที่คนประเภทอื่น เช่น Homo Neanderthal ซึ่งเคยอยู่ร่วมโลกกับตนเองมานับแสนปี และจริงๆก็ฉลาดพอกันนะ กลับไม่ได้ถูกตั้งชื่อแบบนั้น และก็สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 40,000 ปีที่แล้ว กล่าวก็คือพวก VI นั้นมีความภาคภูมิใจว่าตนเองเป็นนักลงทุนผู้ชาญฉลาด หรือเป็น Intelligent Investor ตามชื่อหนังสือที่เป็นไบเบิลของพวกตนเขียนโดยเบนเกรแฮม บิดาของ VI และถ้าจะตั้งชื่อวิทยาศาสตร์เลียนแบบ Homo Sapien นักลงทุน VI ก็อาจจะมีชื่อว่า Investor Sapien ที่เอาชนะนักลงทุนพันธุ์อื่น โดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยในช่วงกว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมา ตั้งแต่ประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยดูเหมือนว่าจะเข้าสู่ภาวะแวดล้อมที่แย่ลงเรื่อยๆ แต่คนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของความผันผวนเหมือนกับเรื่องของภาวะบรรยากาศของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวในช่วงเวลาเป็นหมื่นปี ในสมัยที่โลกยังอยู่ในยุคหินที่โฮโมเซเปียนต้องเผชิญ กล่าวก็คือตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยถดถอยลงจากที่เคยสูงเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนอยู่ที่ 5-7% ต่อปี เหลือประมาณ 3-4% หรือน้อยกว่าในช่วงเร็วๆนี้ ส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นไม่ไปไหนมานาน และ VI จำนวนไม่น้อยได้ผลตอบแทนการลงทุนที่น่าผิดหวังมาก ซึ่งทำให้พวกเขาต้องหาทางแก้ไข VI จำนวนมากเริ่มเปลี่ยนแนวทางการลงทุน หลายคนเริ่มหันมาเก็งกำไรมากขึ้น เช่น ซื้อขายบ่อยขึ้น และเร็วขึ้น บางคนก็เล่นหุ้นน้อยตัว และอาจจะเน้นหุ้นที่มีโมเมนตัม คือเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสที่คนสนใจกันมาก การ corner หุ้นทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจมีมากขึ้น เหมือนว่าการลงทุนแบบ VI ดั้งเดิมที่เน้นเรื่องมูลค่าพื้นฐานเปรียบเทียบกับราคาหุ้น และมองหา Margin of Safety หรือส่วนต่างเผื่อความปลอดภัย ที่เป็นหลักการสำคัญที่สุดของ VI นั้นถูกละเลยไปมาก กลยุทธ์ใหม่ๆเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะยังใช้ได้สำหรับ VI บางคนที่มีพลังเงินและพอร์ตใหญ่ พอที่จะขับเคลื่อนหุ้นได้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ากลยุทธ์เหล่านี้ก็กำลังได้ผลน้อยลงไปเรื่อยๆ ปรากฏการณ์ corner แตกที่หุ้นที่เคยปรับตัวขึ้นไปเร็วมาก ตกลงมาจนแทบเป็นหายนะเมื่อเร็วๆนี้ทำให้นักลงทุนจำนวนไม่น้อยถอนตัวจากหุ้นร้อนไปมาก และคิดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นอื่นที่ดูมีอนาคตมากกว่า นักลงทุน VI เริ่มอพยพย้ายการลงทุนไปต่างประเทศตั้งแต่ประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว นำโดย VI รุ่นแรกๆของตลาดหุ้นไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนแนว Hedge Fund ทั้งที่บริหารโดยคนไทยที่ลงทุนเงินของครอบครัว และที่บริหารโดยชาวต่างประเทศ ที่มองว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะถึงจุดที่โตช้าแล้ว ในส่วนของนักลงทุนส่วนบุคคลนั้น ผมเองเป็นคนแรกๆที่ไปพร้อมๆกับการลงทุน หรือนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น VI รุ่นเก่าและแนวพันธุ์แท้ ที่เริ่มมองเห็นว่าหุ้น value ที่เคยหาได้ง่ายมากนั้นน่ะล้วนมีราคาแพงเกินพื้นฐานไปมาก คุณภาพของหุ้นที่เล่นกันก็ไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่มีการชี้นำหรือเชียร์กันหนักมากในสื่อสังคมต่างๆ ที่มีอยู่ท่วมตลาด ที่สำคัญคือราคาหุ้นเหล่านั้นต่างก็วิ่งกันขึ้นไปเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์ในเวลาอันสั้น ตลาดหุ้นเวียดนามดูเหมือนจะเป็นแห่งแรกของการอพยพออกจากตลาดหุ้นไทย เวียดนามถูกมองว่าอุดมสมบูรณ์มากสำหรับการลงทุนหาทรัพยากร ซึ่งก็คือผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้จากการลงทุน เหตุผลหลักตั้งแต่แรกก็คือ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดี และโครงสร้างพื้นฐานที่จะดีต่อไป เช่นในเรื่องของคนที่ยังเป็นหนุ่มสาวและมีศักยภาพสูง รวมถึงการที่ประเทศอยู่ใกล้และมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกับไทยมาก เป็นเหตุผลสำคัญในช่วงแรกของการลงทุน หลังจากรอบแรกของการอพยพไปเวียดนามผ่านไป ความก้าวหน้าของเวียดนามก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจที่เคยดีกลายเป็นดาราและโตเร็วเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนและโลก ถนนทุกสายตอนนี้แทบมุ่งสู่เวียดนาม อานิสงส์ส่วนหนึ่งเกิดจากการเป็นตัวเลือกของฝ่ายโลกเสรีที่กำลังมีปัญหากับจีน ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามสะท้อนความก้าวหน้านั้น และวิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วและสูงมากและสูงกว่าไทยสมัยที่ตลาดเคยรุ่งเรือง นักลงทุนไทยแนว VI รุ่นใหม่ เริ่มสนใจลงทุนผ่านกองทุนรวมเวียดนาม ที่เปิดเพิ่มขึ้นมากมาย ไม่ต้องพูดถึงกองทุนรวมส่วนบุคคลของกลุ่มคนที่มีความมั่งคั่งสูง ที่ซื้อความคิดว่าเวียดนามคือตลาดที่มีอนาคตในระยะยาว ต่อจากตลาดหุ้นเวียดนามการอพยพยังดำเนินต่อไปยังตลาดหุ้นอเมริกาสำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่โดยเฉพาะที่มีการศึกษาจากต่างประเทศที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี และรู้จักบริษัทระดับโลกจำนวนมากที่อยู่ในสหรัฐ แต่สิ่งที่ทำให้คนสนใจลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาจริงๆ น่าจะอยู่ที่ผลตอบแทนตลาดหุ้นอเมริกาโดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 เติบโตโดดเด่นมาก ซึ่งทำให้นักลงทุนไทยลดการลงทุนในตลาดหุ้นไทย และหันไปลงทุนในตลาดอเมริกาแทน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ โครงสร้างพื้นฐานและต้นทุนในการซื้อขายหุ้นสหรัฐนั้น มีประสิทธิภาพและถูกลงมาก จีนเป็นอีกแห่งหนึ่งที่นักลงทุนอพยพไปหาการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า คนที่ไปจีนนั้นผมคิดว่าเป็นเพราะหุ้นมีราคาถูกมาก วัดจากมาตรฐานแบบ VI เช่นค่า PE และ Market Cap โดยเฉพาะของหุ้นเทคโนโลยีขนาดยักษ์ทั้งหลาย อย่างไรก็ตามผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในหุ้นจีนดูเหมือนว่าจะยังไม่ออกผล อันนี้ส่งส่วนหนึ่งน่าจะมาจากนโยบายของรัฐบาลจีน ที่ในระยะหลังๆ ไม่เอื้ออำนวยกับตลาดทุนนัก ทำให้นักลงทุนหลายคนดูว่าเป็นตลาดที่ยังมีความเสี่ยงสูงเกินไป และคนที่ไปดูเหมือนว่าจะต้องมีความรู้และความเข้าใจมากกว่าคนที่ไปลงทุนในต่างประเทศอื่นๆ การอพยพจากตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่าจะยังไม่จบ นักลงทุนต่างชาติเองก็ทยอยอพยพออกต่อเนื่อง คิดเป็นเงินหลายแสนล้านบาทในช่วงหลายปีมานี้ ผมเองก็ไม่รู้จะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้ไทยเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ในสายตาของนักลงทุนเหมือนดังแต่ก่อน เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับการอพยพครั้งใหญ่ของ VI แล้วคุณล่ะคะ เตรียมที่จะอพยพการลงทุนไปที่อื่นหรือไม่อย่างไร หรือได้ย้ายการลงทุนไปที่ตลาดหุ้นที่อื่นแล้ว คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่ามาบอกเคล็ดลับหรือว่าทริคดีๆในการย้ายการลงทุน มาบอกกันหน่อยนะคะ จะได้เป็นวิทยาทานให้กับ นักลงทุนคนอื่นๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆๆนะคะ ตรงด้านใต้ข้างล่างนี้ได้เลย ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ